สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูทำง่ายประหยัดอร่อยกันอีกแล้วนะครับ เมนูที่ว่านี่คือ เต้าหู้ขาวผัดกะเพราครับ เต้าหู้ขาวทอดกรอบนอกนุ่มในครับเจอน้ำซอสเผ็ดๆครับใส่ใบกะเพราหอมๆทานกับไข่ดาวกรอบๆอร่อยเข้ากันเลยครับ ช่วงนี้ข้าวของแพงไปหมดทุกอย่างเลยครับตามราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนะครับ กินยากอยู่ยากครับ หาทำเมนูง่ายๆประหยัดบ้างก็ดีนะครับ ก่อนดูวิธีทำไปดูส่วนผสมกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมก็จะมี เต้าหู้ขาวครับ พริกสดกับกระเทียมตำหยาบครับ ใบกะเพราครับ น้ำซอสผัดกะเพราครับ มีน้ำตาลซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมครับ อัตราส่วนผมจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปตรงคำอธิบายนะครับ น้ำปลาครับ ผงชูรสครับ พริกไทยครับก็มีน้ำล้างครกครับ ส่วนผสมก็มีอยู่แค่นี้ครับ เราจะมาเริ่มที่ทอดเต้าหู้กันก่อนนะครับ ให้เราตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ พอน้ำมันร้อนก็ใส่เต้าหู้ลงไปครับ อย่าเพิ่งไปขยับมันนะครับรอให้มันเซ็ตตัวนิดนึง พอเต้าหู้เริ่มเซ็ตตัวเราก็ขยับได้นะครับ เราก็เริ่มกลับด้านเริ่มอะไรได้ครับ ทอดให้เหลืองกรอบนะครับ เมนูนี้อาจจะใช้เป็นเต้าหู้ไข่ก็ได้นะครับ ใช้เป็นเต้าหู้ไข่ก็อร่อยครับมันก็จะนุ่มครับทอดให้กรอบนอกนุ่มในครับ เต้าหู้ไข่มันนุ่มอยู่แล้วครับเราทอดข้างนอกกรอบๆก็อร่อยครับ แต่วันนี้จะนำเสนอเป็นเมนูขาวไอ้เต้าหู้ขาวนะครับ พอเต้าหู้เราเริ่มเหลืองเนี่ยครับให้เราเร่งไฟขึ้นมาหน่อยนะครับ ให้เราเร่งไฟขึ้นมาเพื่อไล่น้ำมันนะครับมันจะได้ไม่อมน้ำมันนะครับ ตอนแรกก็ให้เราใช้ไฟกลางๆนะครับ พอเริ่มเหลืองก็ให้เร่งเป็นไฟกลางค่อนมาแรงนะครับ มันจะได้ไล่น้ำมันออกไปครับ จะได้ไม่อมน้ำมันเวลาเราทานอร่อย ครับพอสุกเหลืองประมาณนี้ครับก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วเราตักพักไว้ก่อนเลยครับ เราจะมาเริ่มผัดกันเลยนะครับ เราเทน้ำมันออกจากกระทะนะครับที่เราทอดเต้าหู้นะเหลือไว้นิดหน่อยครับ พริกกระเทียมใส่ลงไปเลยครับ ผัดพริกกระเทียมให้หอมครับ พอพริกกระเทียมหอมก็ตามด้วยน้ำซอสเราเลยครับ เพิ่มน้ำล้างครกลงไปหน่อยครับ น้ำนี่ตามชอบเลยนะครับ ใส่มากใส่น้อย แล้วก็เคี่ยวส่วนผสมให้มันหนืดๆนิดหน่อยครับ ในช่วงนี้ก็ชิมรสชาติไปเลยครับ ชูรสครับ ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ ครับพอเริ่มหนืดก็เราเร่งไฟแรงเลยนะครับ แล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไปเลยครับ น้ำมันจะขลุกขลิกไปหน่อยครับ ตามด้วยพริกไทยครับ เราเพิ่มความหอมด้วยน้ำปลานิดหน่อยครับ ใบกะเพราลงไปเลยครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ เตรียมเสิร์ฟได้เลยครับ สำรับเสร็จเรียบร้อยแม่เมืองกินข้าว
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ อ๋อพ่อมึง ผัดลูกเต๋าอันใดเนี่ย
เต้าหู้ผัดกะเพราครับผม
อ๋อ <laughs>
เต้าหู้ไม่ใช่ลูกเต๋า
อ๋อนึกว่าลูกเต๋า โอ้สีสันเป็นตากินแท้หั่นโอ้โห
แซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ด
คือจั่งใดผัดกะเพราเต้าหู้ผัดได้ด้วยเหรอกินแต่ผัดกะเพราไก่กะเพราหูมูกะเพราเนื้อ
ลองดูลองด ลองดู
เป็นตาแซ่บอยู่เด้อล่ะเนี่ย มาค่ะพี่น้องมาลองชิมนำกันเด้อค่ะเด้อผัดกะเพราเต้าหู้ว่าซั่น
เต้าหู้ไข่เคยกินแล้วใช่ไหมเต้าหู้ไข่อ่ะ
เคย อันเต้าหู้อันนี้บ่ทันได้เฮ็ดให้กินจักเที่ยเดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน
เอาลองดู
แต่ว่าเต้าหู้ไข่ไก่อะเต้าหู้หลอดอะเคยแล้ว อร่อยเหมือนกัน
เต้าหู้ไข่ก็อร่อย
วันหลังก็จัดบ้างเด้อ
เต้าหู้นี้ก็อร่อย
เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน
ติดจานไหม
จี๊ดจ๊าดมาก กะเพราก็อร่อยอยู่แล้ว
เผ็ดเลยวันนี้
อีก เป็นรสชาติอีกแบบนึง ที่แบบว่าแก้เบื่ออาหารได้เหมือนกัน เป็นมังสวิรัติได้เนี่ย
มังใช่ไหม
อาหารมังวันนี้เมนูนี้นะ
กินมัง ป้าลาว
ผ้าลาว
ไอ้ยะ มังเลยนะวันนี้
วันนี้กินมังวันนี้กินมัง มาเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆแหม
มาครับเพื่อนๆทุกคนครับ
เดี๋ยวชิมอีกก่อน จะเหลือไว้อยู่ใหญ่ครึ่งนึง
กับไข่ดาวกรอบ
ๆแซ่บแซ่บ รสชาติจัดจ้านมาก
ๆจัดจ้านครับจัดจ้านวันนี้ตั้งใจให้เผ็ดเลยผัดกะเพราต้องเผ็ด
เผ็ด
ไม่เผ็ดไม่อร่อย มันต้องเผ็ดเผ็ด
ความเผ็ดมาแล้ว
ฉ่ำน้ำมันอมน้ำมันดูดน้ำ ฉ่ำข้างใน
แต่อร่อยมากเลยอ่ะ มันแปลกไปอีกรสชาตินึง
แก้เบื่ออาหารได้ครับ
ขอจานเอาไข่ดาว เผ็ด
ความเผ็ดมาเลย
สะใจเลย
เผ็ดมาเลยครับ Thank you
โอ้โห ช่ำๆน้ำนี่เอาน้ำราดบนไข่ดาว คิดพ่อได้ยังไงเมนูนี้ อร่อยมาก ลุยเอาลุยเอาข้าวเดี๋ยวระบาดที่เนี่ย ต้องรีบกินเพราะว่ามันเผ็ดมันอร่อย
เผ็ดเผ็ด เผ็ดจริง
มันต้องรสนี้นะกะเพราอะ เราชอบรสนี้แหละ กำลังดีออกเผ็ดนำนะแล้วก็ความหวานความเค็มกลมกล่อมแค่อย่างก็แซ่บ
แซ่บอีกแล้ว
มันต้องได้แบบนี้
กรอบนอกนุ่มใน
ใช่ รสชาติมันต้องแบบนี้กะเพราอะ กะเพราต้องคู่ไข่ดาว
ทำไมมันต้องคู่กันก็ไม่รู้นะ
โอ้โห เราชอบกินกะเพราเยอะๆง่ายง่ายง่าย
เมนูง่าย
บางคนนึกไม่ถึงนึกไม่ออกนะ
ๆทำง่ายอร่อยด้วย
มันต้องเผ็ดแบบนี้มันถึงจะเจริญอาหาร
เกลือไม่ออกหัวไม่อร่อย
เผ็ดแซ่บนัว
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ แกงผักกันหน่อย
ลดความเผ็ดได้ เติมหน่อยครับเติมหน่อยครับ
ไอ้ยะไอ้ยะสู้ตายเว้ย
เผ็ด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 
สู้ตายเว้ย
เผ็ด
เอาไปเอาไปเอาไป
โอ้ยรีบกินรีบจบ เผ็ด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 
แซ่บ
โอ้ยเผ็ดจี๊ดจ๊าดแซ่บสะใจ
จริงเผ็ดจริง
โอ้อาหารจานเดียววันนี้สะใจซาบซ่ามาก ว้า
ปากแดง
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วค่ะพี่น้องอิ่มวันนี้จุกๆเลย ขอบคุณพี่น้องค่ะที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดถูกใจกดติดตามให้น้ำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะโอ้ยเผ็ดเผ็ดอันยอง